เดี๋ยวเราก็จะเอามาให้ดูกันนะคะว่าวันที่เขาบานแล้วเนี่ย หน้าตาดอกเขาจะเป็นยังไง
ดีดีทรีการ์เด้น
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มาพบกับช่อง DDT กันนะคะ ช่องที่รวบรวมความรู้ดีๆไว้ให้กับเพื่อนๆทุกๆคนเลยค่ะ
แล้ววันนี้นะคะเราก็มีไม้สายพันธุ์แปลกสายพันธุ์หนึ่งค่ะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักค่ะ ไอ้เจ้าที่กิ่งก้านใหญ่ๆคล้ายๆตอนะคะแล้วก็สามารถที่จะแผ่สาขาออกไปได้นะคะ ไอ้เจ้าต้นนี้เนี่ยเขามีชื่อว่าต้นเก๋งจีนคารัลลูม่า สเปซิโอซ่าค่ะและที่เพื่อนๆเห็นนะคะที่เป็นพู่ๆอยู่ที่ปลายยอดของน้องนะคะ ก็คือจะเป็นตุ่มดอกค่ะที่กำลังจะบานนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ซึ่งน้องนะคะสามารถขยายพันธุ์ได้อยู่2วิธีค่ะ วิธีการแรกนะคะก็คือการผสมเกสรจากธรรมชาติเนอะ เพราะว่าน้องคือเก๋งจีนนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะผสมเกสรเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องพึ่งแมลงค่ะ ส่วนวิธีการที่2นะคะก็คือการเด็ดกิ่งก้านของเขาค่ะไปปักชำนะคะในดินปลูกกระบองเพชรทั่วๆไปได้เลยค่ะ ก็เหมือนการปลูกตอทั่วๆไปเนาะหรือว่าปลูกเก๋งจีนทั่วๆไปค่ะ ก็ไม่ได้มีอะไรที่ยากแล้วก็ซับซ้อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นต้นที่สามารถเลี้ยงแล้วก็ขยายพันธุ์ได้ค่อนข้างที่จะง่ายค่ะเพื่อนๆ จุดเด่นของเขานะคะ เวลาที่เขาออกดอกเนี่ยจะออกดอกแบบเป็นพุ่มช่อสวยอลังการมากเลยล่ะค่ะ เรามีตัวอย่างให้ดูด้วยนะคะ ว่าเวลาดอกเขาบานเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงค่ะ
ที่แรกนะคะ ดอกเขาจะแทงขึ้นมาแบบนี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆเนี่ยจะเป็นก้านๆแบบนี้ก่อนนะคะ อันนี้ก็คือกำลังที่จะแทงดอกออกมาเป็นช่อนี้นะคะ ก็คือมันมหัศจรรย์มากเลยนะ เอาจริงปะ คือเราก็ไม่เคยเห็นดอกของเจ้าเก่งต้นนี้เหมือนกันนะคะ ทีแรกเราคิดว่าเขานะคะ จะออกดอกจุ๋มจิ๋มอยู่ตรงนี้นะคะ เล็กๆนะคะ ตามช่อนี้นะ แต่ผิดคาดค่ะเพื่อนๆ คือเนี่ยดูดิเห็นปะ ดอกเขาค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วมาเป็นพุ่มเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาให้ดูกันนะคะ ว่าวันที่เขาบานแล้วเนี่ย หน้าตาดอกเขาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราก็จะมาลุ้นไปพร้อมๆกันละกัน เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ที่เราเคยเห็นดอกของเจ้าเก่งต้นนี้ค่ะ วันนี้น้องบานแล้วนะคะเพื่อนๆ นางมีผู้ๆอยู่ที่ปลายดอกด้วยนะ น่ารักดีนะคะ เนี่ย ดูดิ แล้วมันจะปลิวไปกับลมด้วยนะ เวลาที่ลมพัดนะคะ เป็นช่อใหญ่แบบนี้เลยนะ ประหลาดมากเลย เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ข้างในเกสรตัวเมียนะคะ จะเป็นสีเหลืองๆเหมือนดาวอยู่ตรงกลางนะคะ ดอกมันมีกลิ่นค่อนข้างที่จะเหม็นมากเลยนะคะเพื่อนๆ เมื่อกี้เราแอบดมไปจะเป็นลม <laughs> สวยจัง เดี๋ยวช่อนี้จะบานหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเนี่ย แต่มันดูเหี่ยวๆแล้วว่าอาจจะไม่บานก็ได้นะคะ เพื่อนๆเอาจริงกลิ่นมันเหม็นมากๆเลยนะคะ มันเหมือนดอก กลิ่นมันเหม็นเหมือนดอกคางคก แต่ว่าเรารู้สึกว่าเหม็นกว่าอีกนะ ด้วยความที่ดอกเขาค่อนข้างใหญ่มั้ง แล้วก็ มีแบบเป็นช่อเลยนะคะ นี่เราถ่ายไปแล้วก็แบบรู้สึกอยากอ้วกจะแตกนะ <laughs> อยากให้เพื่อนๆได้กลิ่นเหมือนกันจังเลยอะ เอาจริงๆนะเพื่อนๆ คือมันเป็นกลิ่นที่แบบบรรยายไม่ถูกเลยอะว่ามันแบบเหม็นมาก กลิ่นมันเหม็นมากเลยนะเพื่อนๆ ไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรือนเดียวกันได้เลย เพราะว่าแบบ นี่ขนาดถ่ายคลิปนะ ยังรู้สึกจะเป็นลมเลยอะคิดดู <laughs> นี่ไม่ได้เวอร์นะ แต่พูดจริงๆ คือแบบ โอ้จะเป็นลม นี่ขนาดอยู่ไกลในระดับหนึ่งนะคะ ยังได้กลิ่นแบบ <laughs> มีใครเคยได้กลิ่นเจ้าดอกนี้บ้างไหมคะ มาช่วย confirm หน่อยเร็วว่ามันเหม็นจริงๆอะ <laughs> ต้องกั้นหายใจแล้วตอนเนี้ยพูดจริงๆ ไม่ไหวแล้วจริงๆ เพื่อนๆคะแล้วเราโพสต์รูปไปนะคะ แล้วมีเพื่อนๆนะคะ ถามว่าอยากจะรู้ว่ากลิ่นมันเป็นยังไงนะคะ เราเลยจะไปหาคนที่จะช่วยรีวิวกลิ่นอันนี้ให้กับเพื่อนๆค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะยกไป ให้ประชาชนทั่วไปรีวิวนะคะ
โอ้ดอกสวย
ดอกสวยหรอ อ่ะแล้วไงต่อ
ดมดูดิจะหอมยังไง โอ้โห เหม็นเน่า จะเป็นลมเลย
โอ้โห เหม็นเน่า จะเป็นลมเยอะ
ว้าย ไม่ไหว โอ้โหเหม็นเน่ามากเลยค่ะเหมือนอะไรเน่าเหม็น ไอ้หนูเน่าอ่ะโอ้ยไม่ไหวค่ะ
อยากรู้ว่ากลิ่นของดอกนี้เป็นยังไงบ้างคะ เพื่อนๆเหยื่อคนใหม่ของเรามาแล้ว เดี๋ยวเราจะหลอก ล่อต่อ
ได้
ไม่เขาอยากรู้ว่ากลิ่นมันเหม็นขนาดไหน เหม็นขนาดไหน
เหม็นมาก
<laughs> เหม็นเหมือนอะไร
เหม็น เหม็นเน่าเน่า
เหม็นเน่าเน่า เหม็นเน่าเน่า
เหม็นเน่าเกินอ่ะเหมือนเน่าอยู่ ยเหม็นศพศพศพเน่าเป็น
กลิ่นเหมือนอึเลยอะ
สิบ
เพื่อนๆชักจะสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าเรานะคะซื้อไอ้เจ้า caralluma speciosa เนี่ยมาเพื่ออะไรใช่ไหม <laughs> ก็คือนอกเหนือจากที่นะคะ เขาจะเป็นต้นเก่งชนิดหนึ่งที่มีหน้าตาน่ารักแล้วก็ดอกสวยแล้วนะคะ อีกคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือว่าเขานะคะเป็นพืชวงตระกูลเดียวกับต้นคางคกค่ะ ดังนั้นนะคะ ด้วยความที่ตอเขาอวบอ้วนค่ะ แล้วก็ใหญ่นะคะ คนก็เลยนิยมนำน้องนะคะ มากราฟต้นคางคกที่กำลังจะด้องนั่นเองค่ะ ซึ่งก็เป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะ ที่ถ้าใครที่เลี้ยงคางคกนะคะ ก็จะต้องมีไอ้เจ้าตอชนิดนี้นะคะ ติดบ้านไว้ค่ะ โดยวิธีการกราฟนะคะ ก็จะเหมือนการกราฟต้นกระบองเพชรทั่วๆไปเลยค่ะ แต่ว่าต้นคางคกนะคะ จะไม่สามารถกราฟตอที่ข้ามสปีชีส์ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครนะคะที่เลี้ยงคางคกเนี่ย แนะนำให้มีเจ้าตอนี้ติดบ้านเพื่อนๆไว้ค่ะ จะได้เก็บไว้ช่วยชีวิตน้องคางคกในยามฉุกเฉินได้ทันนั่นเองค่ะ
แล้วก็การขยายพันธุ์เก่งชนิดนี้นะคะ ง่ายที่สุดเลยนะคะ ก็คือการที่เด็ดหน่อน้องป๊อกนี้นะคะแล้วก็หักไปชำเนาะ ซึ่งเราก็จะสาธิตให้ดูเลยละกัน เราคิดว่าก้านนี้มันเกะกะนะคะ เราก็จะทำการหักน้องออก ได้ปะ ไม่ออกอ่ะ อย่างนี้นะคะ หักเสร็จ แล้วก็นี่นะคะ เพื่อนๆก็จะได้เก่งต้นใหม่อีกต้นหนึ่งนะคะ เพื่อนำไปปักชำเนาะ เนี่ย ก็รอให้แผลเขาแห้งก่อนนะคะ สัก 2-3 วันนะคะ ลองดูแผลเขาว่าแห้งแล้วหรือยัง ถ้าแห้งนะคะ ก็นำไปปลูกใหม่ในดินปกติได้เลยนะ แล้วก็สรุปแล้วนะคะ ไอ้เจ้าเก่งคารัลลูม่าเนี่ย เขานะคะมีกลิ่นดอกที่น่าสะพรึงมากเลยนะคะ จากที่เราเนี่ยได้ให้หลายๆคนนะคะ รีวิวให้เพื่อนๆดูแล้วเนอะว่ากลิ่นดอกเขานะคะ จะประมาณไหน เพราะว่าถ้าให้เราอ่ะบอกเองอ่ะ เพื่อนๆก็นึกภาพไม่ออกหรอกใช่ไหม ทีนี้นะคะเราก็ได้อาสาสมัครมาหลายคนเลยนะคะ ในการที่จะช่วยอธิบายกลิ่นในคลิปนี้ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะ หรือว่าถ้าใครที่ชอบอะไรแปลกๆเหมือนกันเนี่ย สามารถไปหามันเลี้ยงได้นะคะ รับรองเลยค่ะ ว่าถ้าเพื่อนๆได้กลิ่นเนี่ย เพื่อนๆจะเข้าใจเลยว่าที่ทุกคนบอกว่าเหม็นมากเนี่ย มันมากขนาดไหนคะเพื่อนๆ แล้วก็จบกันไปอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะสำหรับคลิปความรู้ดีๆจาก ดีดีทรี ค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเพจของเราด้วยนะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย